Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ ใครกันอยากครอบครองคุณนะคะ ใครกันนะที่อยากครอบครองคุณนะคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ มีจุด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 แล้วก็คุณนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ว้าว สิบเหรียญ คิงถือถ้วยนะคะ หนุ่มใหญ่สายเปย์หรือคนที่ใจดีมีเมตตานะ อยากมีครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ ว้าว ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ หมอเปลี่ยนกล้องใหม่แล้วมันสีเข้มนิดนึงนะคะ ขอให้ครูบาอาจารย์ของคุณได้รับทุกบุญทุกกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาวันนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เปิดทางให้ลูกทีขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรของผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้ด้วยนะคะ ใครกันนะอยากครอบครองจุดจุดจุดคุณนะคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ โอ้ย The Devil ถามปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ คนคนนี้เขาเสน่หาพิศวาสคุณมากนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่นะคะมีเสน่ห์เจ้าชู้ก็ได้นะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีมังกร หนึ่งห้าห้าหนึ่ง อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ ราชินีถือดาบเป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหาตัดกันไปค่ะนะคะเนี่ยคุณก็ถือสควอตเลยนะคะเนี่ยถือมาสี่เอาซี่ส่วนเขานะทำหน้าแบบ Devil ใบนี้คือค่อนข้างจะน่ารักนะคะ ไม่เหมือนใบอื่นคือเขารู้สึกสำนึกผิดนะคะเนี่ยดูสิดูเขาทำหน้านะคะนะเขารู้สึกสำนึกผิดนะคะเนี่ยเขาอยากอยู่ข้างๆคุณค่ะนะคะเขาอยากมาแบบ อืมได้อยู่ข้างๆคุณอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณหลายอย่างนะคะ ทั้งเชื้อชาติอายุความคิดทัศนคติอะไรหลายๆอย่างที่มันแตกต่างกัน แต่ว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณ infinity ขึ้นนะคะ เลขแปดนะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรือเขานะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์ได้นะคะเนี่ยนะคะเขาจะไม่ยอมคุณเลยนะคะเนี่ยนะในอวานเขามี passion เสน่หาในตัวคุณนะคะ ต้องการที่จะอยู่ข้างๆคุณได้อยู่กับคุณได้อยู่ข้างๆได้ดูแลคุณ ต่อให้คุณจะไม่ต้องการเขาแล้วก็ตามนะคะ คนคนนี้หมอรู้สึกว่าเขาสำนึกผิดนะคะ เนี่ยสายตาเขานะคะ แล้วก็ข้อความข้างล่างของเขานะคะ อืมนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็แปลพอได้ว่ายังไงซะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ ใครกันที่อยากครอบครองโอ้ยคุณจุดๆๆนะคะ คุณนะสิบไม้คุณเขาจะทำทุกอย่างวาเลนไทน์นี้ บางคนอาจจะไม่โสดแล้วนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้แบบเหงาแล้วนะคะ ไม่อ้างว้างแล้วนะ มีคนพยายามจะเอาดอกไม้มาให้คุณนะคะ เขาสำนึกผิดและเสียใจและอยากจะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่ข้างๆคุณนะคะ ได้ครอบครอง ใจคุณนะคะ นี่คือคนที่เขาอยากครอบครองจุดจุดจุดคุณนะคะ โอ้ยเดทนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาอาจเคยจบกันไปแล้วนะคะ เขาอยากจะกลับมานะนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะหนึ่งสามสามหนึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะ อยากจะกลับมา happy เนาะอยากจะกลับมาแบบรู้สึกว่า อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ อืมอะไรร่วง ว้าว อยากจะกลับมาเปย์คุณค่ะ โอ้นะคะ ถ้าใบนี้ออกนะอยากมาเปย์คุณค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ คุณดูสิ ต้องการอะไรเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยแบกเอาไว้เต็มเลยค่ะนะคะ เงินนะคะ นะ คนคนนี้อยากจะมาดูแลคุณนะคะ ว้าว ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe โอ้โห สายเปย์มากนะคะ เอาดอกกุหลาบมาด้วยเอาเงินมาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ รับเอาพลังงานดีๆนะคะ เพราะพลังงานดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามานะคะ บอกเอาไว้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ